จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สนับสนุนโดยศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืนโรงพยาบาลเจ้าพระยาโทร ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ๊ย พูดพร้อมกัน
<laughs> เราเริ่มทำงานกันจนกระทั่งว่าจังหวะการพูดพร้อมกันแล้วนะคะตอนนี้ค่ะมาเจอกันในพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะเรื่องปวดใจที่ไม่เคยลืม
อืม
อืม
เริ่มต้นมาก็ปวดเลยอะ
นะคะอ่ะแชร์กันค่ะคุณจานส่งมาบอกว่าหนูแต่งงานกับสามีคนแรกมีลูกด้วยกันหนึ่งคนค่ะแล้วก็เลิกลากันไปหนูน่ะไปมีสามีใหม่แล้วก็มีลูกหนึ่งคนอยู่กันสักพักเลิกกับสามีคนที่สองแล้วกลับมาอยู่กับสามีคนแรกนะคะแต่ก็มีเรื่องที่ทำให้เราแยกกันอีกแต่ในระหว่างที่เราแยกทางกันหนูคงติดต่อเขาและไปมาหาสู่กันตลอดโดยที่หนูเองก็คบกับผู้ชายคนใหม่ไปแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยสามีหนูก็รับรู้ทุกอย่างเราเคยตกลงกันไว้ว่าเราจะกลับมาสร้างครอบครัวด้วยกันอีกจนวันที่หนูเคลียร์ตัวเองจบหนูบอกสามีว่าหนูเคลียร์ตัวเองจบแล้วนะแต่สามีตอบกลับว่าคงกลับมาไม่ได้แล้วอ้าวซึ่งจุดที่ช้ำที่สุดคือคนใหม่ของสามีคือพี่คนที่กินเที่ยวอยู่กับหนูและรู้เรื่องราวของหนูมาตลอดก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้ก็แอบมีอะไรกับสามีคนอื่นแต่ด้วยความที่เราคิดว่าเขาคือพี่เราเราก็ไม่เคยไปยุ่งเรื่องราวของเขาจนวันที่เขามามีอะไรกับสามีเราทั้งคู่ทำลายความไว้ใจของหนูที่มีต่อเขาทั้งสองคนหนูรู้นะคะว่าหนูอาจไม่ได้เป็นคนที่ดีมากแต่หนูก็หาเงินเลี้ยงดูลูกและช่วยเหลือสามีมาตลอดหนูเป็นคนที่ไว้ใจคนง่ายค่ะเล่าทุกอย่างให้คนที่หนูคบฟังเล่าความดีของสามีให้กลุ่มพวกที่เราปาร์ตี้ด้วยกันฟังจนวันนี้คนที่หนูไว้ใจกลับมาแทงข้างหลังหนูมีแฮชแท็กด้วยคนที่ไว้ใจร้ายที่สุดหนูควรทำยังไงดี
หนูควรทำใจค่ะ <chuckles>
เนาะ
เออ แต่จริงๆพี่แอบงงนิดนึงอะค่ะ น้องจัน หนูแต่งงานกับสามีแล้วก็เลิกแล้วไปมีคนใหม่เสร็จแล้วก็กลับมาอยู่กับคนแรกกลับไปกลับมา พี่ไม่รู้เลยจริงๆว่าปัญหาของจันคืออะไรอะ เพราะไม่ได้เล่าเนาะ
อืม ค่ะ
ว่าแบบไอ้การที่คนเราแต่งงานอยู่ด้วยกัน แล้วมีอันต้องเลิกกันเนี่ย มันก็คงไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะแต่พอเลิกกันแล้วไปมีคนใหม่แล้ว
ค่ะ
ก็ไปเลิกกับคนใหม่อีก
อืม
แล้วค่อยวนกลับมาหาคนเก่าอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยแอบแปลกใจนิดนึงว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วปัญหาของจันมันคืออะไรกันแน่นะ แต่มาถึงตอนนี้ค่ะ ใดๆก็ตามแต่ ไอ้การที่เราบอกว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะกลับมา อันนี้พี่ยิ่งงงก็ไปใหญ่เนอะ
ค่ะ
คนเราสามารถเลิกกันไปแล้วบอกเดี๋ยวไปมีคนอื่นแป๊บนึงนะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเคลียร์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ค่ะ
แต่ในความวกวนใดๆนั้นนะคะ ก็อย่างที่จันได้รับรู้เนอะว่าใดๆก็ตามนั้นเรื่องของจิตใจมนุษย์อะค่ะ
ค่ะ
มันก็คงมีเรื่องของความซับซ้อนและความเปลี่ยนแปลงตลอด กลับไปกลับมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนที่จันเองก็เป็นนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่ ช่วยอะไรไม่ได้ถ้าเกิดเราบอกว่าอืมฉันจะกลับมาหาเธอนะแต่สามีบอกอืมแต่ฉันไม่อยากกลับมาหาเธอแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็คงจะมีความไม่พอดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่ร้ายก็คืออ้าวเขาก็ดันไป มีอะไรกันกับพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นพี่ที่เราสนิทใจ ซึ่งนั่นก็คือความไม่แน่นอนใดๆ
อืม
ในโลกมนุษย์อีกเช่นเดียวกันน่ะนะคะเพราะฉะนั้นค่ะใดๆก็ตามแต่ณจุดนี้ เมื่อสามีเราไปคบกับพี่คนนั้นแล้ว ไม่ว่าหนูจะคิดหรือรู้สึกว่า มันเป็นความผิดอะไรใดๆของใครก็ตามแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ต้องยอมรับความจริงก่อนนะวันนี้ก็คือจันพี่อยากหนูตั้งสติให้ดีๆอะค่ะ อย่า คบไปคบมากลับไปกลับมาหรือตัดสินใจอะไรง่ายๆหรือเดี๋ยวเลิกแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่อะไรแบบเนี้ยอยากให้หนูตั้งสติดีๆกับความสัมพันธ์ในทุกๆครั้งถ้าเราจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งก็เป็นการเริ่มต้นใหม่แบบจริงจริงใจและจริงจังและตั้งใจจริงในการที่จะใช้ชีวิตครอบครัวให้มันอยู่ด้วยกันยาวๆต่อไปและถ้าวันหนึ่งวันใดที่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วต้องเลิกลากันไป ก็คือการตัดสินใจที่ชัดเจนว่าโอเคเลิกลากันไปนะ แล้วก็ไปใช้เวลา ในการเริ่มต้นใหม่ให้ดีอะไรอย่างเงี้ยคือพี่อยากให้จันใช้ชีวิตให้มัน
ค่ะ
จะเรียกว่าอะไรดีอะคะ
คบคบเป็นคน ๆ น่ะ
เออแล้วก็แล้วก็มั่นคงในในแต่ละก้าวที่ก้าวไปอะแต่ตอนนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูอาจจะย่นระยะการเล่า
อืม
จนกระทั่งมันทำให้ดูเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมมันชุลมุนวุ่นวายวนกลับไปกลับมาเนาะ
ค่ะ ดูคนเยอะ
ใช่ดูคนเยอะแล้วดูกลับไปกลับมาค่ะดูแบบเลิกแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยตั้งสมมติฐานตามที่แค่ที่
ค่ะ
ได้อ่านที่จันเล่ามาก็คือในความสัมพันธ์อันวุ่นวายนี้มันมีความไม่แน่นอนอยู่เต็มไปหมดเลย มันก็เลยมีความเปราะบางเต็มไปหมดเลยด้วยหรือเปล่ามันเลยทำให้สิ่งที่เราพบและเจอในวันนี้มันก็เป็นผลจากการกระทำของเราในวันก่อนๆนี้ที่ผ่านมานั่นเองหรือเปล่านะคะ
คือมีความสวิงสูง
อืม
และอีกอันนึงค่ะ เหมือนกับที่เราเคยพูดกันบ่อยๆอะค่ะ ตอนที่เรานอกใจเราไม่ค่อยรู้สึก จะมาเจ็บลึกตอนถูกนอกใจบ้าง เนาะ สลับสับเปลี่ยนไปสามีคนหนึ่งไปสามีคนสอง สามีคนสองกลับมาสามีคนหนึ่ง พอกลับมาสามีคนหนึ่งเสร็จปั๊บ เอาแยกกันอีก แยกกันอีกปั๊บ หนูมีแฟนอีกนะ
อืม
และในขณะที่หนูไปมีแฟนใหม่ หนูก็ยังบอกกับสามีคนที่หนูอยากจะกลับมาว่า
เออเดี๋ยวจะกลับมาใหม่
เออ อย่างเงี้ยมัน เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนั้นหนูรู้สึกผิดบ้างหรือเปล่ากับสิ่งที่ทำ มันเหมือนกับทุกคนต้องรอหนูดิ เฮ้ย ไม่ได้สิ เดี๋ยวฉันกลับมาไง แต่พอฉันจะกลับมาสามีคนที่เรากำลังจะกลับมาบอกว่ากลับมาไม่ได้แล้วล่ะ เพราะเขาไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นแล้ว ถ้าพูดกันตรงๆแบบที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับความสัมพันธ์ของเขานะ เขาเองก็ไม่ผิด ไม่ว่าเขาจะเลือกใครก็ตาม แต่เขาจะไปผิดไหมกับการที่ผู้หญิงคนนั้นก็เคยเป็นมีอะไรกับสามีคนอื่น อันนั้นไม่รู้ แต่เพียงแต่แค่ว่าใน part ของเรา เราก็ลุกตุ้มพอสมควรนะคะน้องจัน เดี๋ยวมาทางนั้นเดี๋ยวไปทางนี้
เวียงไปเวียงมาอืม
อ่าเพราะฉะนั้นไม่มีใครได้ความรักที่จริงใจ จากการที่เราเอาความไม่จริงใจเข้าไปแลกก่อน เพราะหนูยังไม่สรุปกับตัวเองเลยว่าตกลงยังไง จงเลือกคนที่เรารักมากพอจนไม่อยากมองคนอื่น ไม่ใช่ว่าคบกับคนนี้เสร็จปั๊บ อ๋อ แต่ถ้าไม่ใช่จะกลับไปหาสามีเก่านะ กำลังจะไปหาสามีเก่า แต่ฉันไม่มีแฟนใหม่ก่อนนะ ใดๆในความสัมพันธ์แบบนี้ มันไม่มีทางที่เราจะได้ความสัมพันธ์ที่จริงจังและแน่นอน เพราะเรายังไม่มีความจริงจังในชีวิตของเราเองเลย นะคะ แน่นอนคนที่ไว้ใจร้ายที่สุด หลายคนก็เคยเจอ แต่ก่อนจะไปถึงขั้นตอนนั้น เราต้องจริงจังและจริงใจกับความสัมพันธ์ของเราเองก่อนด้วย
ค่ะพอพี่อ่านแล้วพี่ไม่รู้สึกเลยว่าหนูรักใครอ่ะ
ค่ะ
ใช่ป่ะหนูสามารถที่บอกว่าเดี๋ยวไปไปคบคนนี้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาแต่ไม่ทันแล้วล่ะเพราะสามีก็มีคนอื่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะเรียกว่าอะไรอะคะอย่างที่บอกแหละค่ะเราใช้ชีวิตแบบไหนเราก็มักจะได้สิ่งที่มันตอบกลับมาแบบนั้นเนาะงั้นอยากให้ถึงได้อยากให้หนูตั้งสติแล้วทบทวนดีๆสำหรับความสัมพันธ์ครั้งต่อๆไปที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ คบ
นะคะ
คบทีละคนเลิกทีละคนนะอันนี้คือสิ่งที่ยังเป็นหลักสูตรธรรมดาปกติก่อน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปน้องละออค่ะบอกเรื่องที่เกิดมาแล้วสองปีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดแต่ยังรู้สึกเจ็บตลอดเลยเราแต่งงานกันแล้วสามีทำงานออฟฟิศเราเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกสาวอยู่บ้านวันหนึ่งจับได้ว่าเขานอกใจซึ่งเป็นครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้ตอนนั้นเราก็ทำใจได้นะคะเพราะว่าเราใช้เวลาอยู่กับลูกก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเรื่องนี้เท่าไหร่แต่ครั้งล่าสุดเราฝังใจมากเราเห็นเขาโทรคุยกับลูกน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่กันคนละสาขาผู้หญิงคนนี้มีสามีแล้วเราเคยโทรคุยกับผู้หญิงคนนี้ตอนที่สามีเขาทัก ติ๊กต็อก มาบอกว่าสามีเรากับภรรยาเขาคบกันแต่ผู้หญิงไม่ยอมรับวันหนึ่งผู้หญิงมีเรื่องกับสามีตัวเองและให้สามีหนูไปช่วยและเขาก็ได้มีอะไรกันตั้งแต่ตอนนั้นต่อมาเขาลางานพร้อมกันซึ่งอยู่ด้วยกันมาเขาเขาป่วยไม่สบายก็ไม่เคยลาเลยไม่เคยลาพาลูกพาเมียไปเที่ยวไหนหนูโทรหาเขาไม่รับสายทักไลน์ไปไม่อ่านจนหนูได้ดู จี พี เอส ในรถว่าเขาหายไปไหนเขาไปโรงแรมกันตลอด
อืม
เราก็เลยแคปส่งไปถามสามีผู้หญิงคนนั้นว่ารู้จักโรงแรมนี้ไหมเขาบอกรู้จักเราเลยไปถามภรรยาเขาแล้วก็ทะเลาะกันผู้หญิงคนนั้นก็ดราม่าโทรหาบริษัทว่าหนูทำให้ครอบครัวเขาพังและยิ่งไปกว่านั้นมีเจ้าหน้าที่จากบริษัทโทรมาหาสามีหนูบอกว่าให้จัดการหนูทั้งที่หนูช่วยหาพนักงานหลายจังหวัดให้กับเขาพี่อ้อยพี่ฉอดคะถึงจะผ่านมากี่ปีหนูก็ลืมไม่ได้แต่หนูยังอยู่กับเขาทุกวันนี้แต่ดูเหมือนว่าสามีหนูยังคิดถึงผู้หญิงคนนั้นอยู่หนูควรทำยังไงดี
อืม ค่ะ น้องละออคะ เราเปลี่ยนโลกไม่ได้นะ คำว่าเปลี่ยนโลกไม่ได้คืออะไร ในความชุลมุนทั้งหมดที่เกิดขึ้น วันนี้หนูดันเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปกับสามีไง และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เดินหน้าต่อไปกับสามี น้องก็ต้องยอมรับให้ได้นะคะ ความรักอาจจะคล้ายๆเดิมที่เพิ่มเติมคือระแวง วันนี้หนูมานั่งดูแล้วแบบ เออ สามีเราคิดถึงผู้หญิงคนนั้นอยู่เลยนะ เอ้า แต่ตอนนี้หนูก็เป็นคนที่เลือกที่จะให้อภัยและอยู่ข้างๆเขาไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นวันนี้หนูต้องถามใจตัวเองดีๆ เรื่องที่ผ่านมาเปลี่ยนอดีตไม่ได้ค่ะ แต่ในเมื่อวันนี้หนูยังพร้อมจะใช้เวลาในปัจจุบันกับเขา อยากเดินหน้าอยากมีอนาคตไปด้วยกัน ลืมไม่ได้ก็ไม่ต้องลืม แค่จำสิ่งนั้นไว้เป็นบทเรียน และต้องดูก่อนนะคะว่าวันนี้การที่สามีของหนูยังคิดถึงผู้หญิงคนนั้นอยู่ กระทบกระเทือนความสัมพันธ์ของเราไหม ถ้าเกิดรู้สึกเหมือนกับฉันได้ผู้ชายอกหักมาหนึ่งคน อกหักเพราะรักผู้หญิงคนอื่น แล้วมานั่งอยู่ในครอบครัวเดียวกับฉัน ถ้ามันไม่ไหวก็ต้องบอกกันว่าเธอเลิกเถอะ ดีไหม กลับไปหาคนที่เธอโหยหาอยู่ตลอดเวลา เพราะวันนี้การโหยหาผู้หญิงคนนั้นของเธอ เริ่มทำร้ายความสัมพันธ์ระหว่างเราแล้ว เราแก้ได้แค่ปัจจุบันค่ะ เราไปรื้ออดีตไม่ได้ เราไปปรับเปลี่ยนอดีตก็ไม่ได้ แต่เมื่อหนูเลือกแล้ว หนูต้องยอมรับว่าสิ่งที่หนูเลือก มันเกิดผลตามนี้อยู่ อืม คือสามีก็ยังรู้สึกวนเวียนโหยหาผู้หญิงคนนั้น และทำให้เราระแวงตลอดเวลาว่า เธอจะทิ้งฉันไปอีกเปล่านะ เธอจะทิ้งฉันไปมีคนอื่นอีกหรือเปล่านะ มันทรมานกันเกินไปทั้งสองฝ่ายอะค่ะ
ค่ะ แล้วบางทีการที่ตัวละครเยอะก็ไม่ใช่เรื่องดีอะนะคะ เพราะว่ามันจะวุ่นวายไปหมดเลยว่า
ค่ะ
อ้าว ทั้งสามีของผู้หญิงคนนั้นเอย
อืม
ทั้งคนนี้คนนั้นเอย ใดๆก็ตามแต่ เอาง่ายๆก่อนวันนี้ ตั้งสติอีกที <chuckles> วันนี้ต้องพูดคำว่าสติบ่อย ค่ะ ก็เป็นเรื่องระหว่างเรากับสามีอะค่ะ ละออ นึกออกใช่ปะ ถ้าเรารักกันจริง เราก็จะไม่นอกใจไปไหน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขานอกใจ ไม่ต้องไปโทษผู้หญิงคนไหน
อืม
หรือไม่ต้องโทษไปถึงสามีของผู้หญิงคนนั้นอีก
ค่ะ
หรือจะไปแบบหาวิธีใดๆกับคนนู้นคนนี้คนนั้น เพื่อจะมาจัดการความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสามี ซึ่งนั่นคือเรื่องที่สำคัญที่สุดอยู่แล้ว วันนี้ถ้าสมมติว่าหนูตั้งใจว่าหนูจะอยู่กับสามีต่อไป หนูก็ต้องตั้งใจอยู่กับคนคนนี้ให้มันดีให้ได้ ถ้าสมมติว่าการที่เขายังคิดถึงผู้หญิงอีกคนนึงอยู่ แล้วมันทำให้เรารับไม่ไหว เราก็ต้องแยกกัน มันก็แค่นั้นเองจริงๆเนอะ
อืม
อย่าพยายามไปซับซ้อน เพราะพี่กำลังเป็นห่วงว่าเราอาจจะกำลังซับซ้อนว่าพี่คะก็เพราะคนนี้ผู้หญิงคนนี้อย่างนั้นไงคะแล้วสามีเขานะคะ
อืม
ตักติ๊กตอกมาอย่างงี้อย่างงี้ โอ๊ยมันชุลมุนวุ่นวายค่ะ มันดูเหมือนแบบตัวละครเยอะ แล้วยิ่งถ้าเราไปดราม่าใส่กับตัวละครเยอะ เห็นไหมคะดูสิผู้หญิงคนนั้นกับสามีเขายังอย่างนี้เลย บางทีสิ่งที่เรากำลังคิดชุลมุนวุ่นวายเหล่านี้ ไม่สำคัญเท่ากับเรากับสามีเรายังรักกันมากพอที่จะไปต่อกันหรือเปล่า อันนั้นคือเรื่องสำคัญที่สุด คนอื่นเอาจริงๆนะไม่เกี่ยวเลยจริงๆ
อืม
เนอะ
ใช่
ต่อให้ผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไง ถ้าสามีเราไม่ไปเล่นกับเขา เรื่องปัญหามันก็ไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
ถ้าแฟนของผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไง แต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่มายุ่งกับสามีเรา แล้วสามีเราไม่ไปยุ่งด้วย เรื่องใดๆก็ไม่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอาจจะต้องใช้วิธีคิดตัดตอนเนอะ แค่ฆ่าตัดตอน
ค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
คือคิดตัดตอน
ใช่
คือตัดบางคนที่ไม่มีความสำคัญจากเรื่องราวของเราออกไปจากเรื่องเหล่านี้บ้าง
ค่ะ หรือแม้แต่ทางบริษัทเขาบอกว่าให้ ให้สามีมาจัดการหนู นี่คือเรื่องปกตินะคะ คำว่าจัดการหนูคืออะไร คือคุณไปจัดการเรื่องราวของตัวเอง อย่าให้เราไปพัวพันกับที่ทำงาน โดยการเอาเรื่องส่วนตัวเข้าไปละลานคนนั้นไปละลานคนนี้ การที่เขาบริษัทเขาทำแบบนี้ ก็ไม่ได้แปลว่าบริษัทเขาผิดนะ เพราะฉะนั้นการที่เขามาจัดการหนูมันไม่เกี่ยวกับว่าหนูเนี่ยเป็นคนไปช่วยหาลูกค้าไหม <chuckles> ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
เพียงแค่ว่าบริษัทก็ต้องจัดการตามระบบบริษัท คืออย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาทำให้การทำงานเสียระบบ มันคือตรงนั้นเราต้องมีสติเหมือนกันในจุดนี้นะคะ คุณธนากร สวัสดีครับ ผมคบกับแฟนมาแปดปีแล้ว ไปจับได้ว่าเขาไปนอนกับคนอื่นมา และเขาแอบไปหากันอยู่ตลอด แต่พอเราให้เขาเก็บของย้ายไปอยู่กับคนนั้น เขาก็ไม่ไป แต่เขาขอเลิกกับผม และเขาเลือกที่จะอยู่ต่อในบ้านเดียวกันใช้ชีวิตตามปกติ จนต่อมาอีกสามเดือน เขาเปิดตัวกับแฟนใหม่ที่เขาเจอกันในแอป Tinder เป็นชาวต่างชาติ เขานัดไปเจอกันที่ต่างประเทศมาแล้ว ผมอยากจะตัดขาดมากๆ แต่ยังต้องทำงานด้วยกันอยู่ ผมหาทางออกไม่ได้เลยครับ
อืม
เอ๊ะ ทำไมถึงยังต้องอยู่บ้านเดียวกันล่ะคะ ไม่รู้สิอันนี้ เพราะว่าน้องธนากรบอกว่า ก็เขาอะขอเลิกผมนะ ผมบอกว่าเก็บของย้ายออกไปเลย ไปอยู่คนนั้นเลย เขาไม่ไป เขาขอเลิกกับผม แต่ขออยู่ในบ้านเดียวกันก่อน
อือฮึ ค่ะ
เอ้า
คือเขาขอได้อะธนากร แต่เราไม่จำเป็นต้องยอมนี่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ หรือถึงแม้ว่าต้องทำงานด้วยกันอยู่
ค่ะ
ก็ทำแค่งานไง
ค่ะ
ก็มีคนทำงานกับเราตั้งเยอะตั้งแยะเนอะที่ไม่ได้จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์เป็นสามีภรรยากัน
ใช่ ค่ะ
ก็แค่คนทำงานด้วยกัน แต่การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในบ้านนั้น ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ก็เลิกกันแล้วอ่ะ ก็เชิญเธอต้องออกไปสิ
อืม
ก็ต้องเชิญเขาออกไปอะค่ะ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นน้องธนากรยังแบบปล่อยให้เขาเป็นคนตัดสินใจอยู่
ทุกเรื่องเลย
เออ แล้วเราก็มาบอกว่าแบบทำยังไงดีครับ ทำยังไงดีครับ หาทางออกไม่ได้ ทางออกมี แต่เราไม่ได้เลือกออกหรือเราไม่ตั้งใจจริงในการออกหรือเปล่าคะ
ค่ะ อืม ค่ะ การทำงานอยู่ด้วยกันค่ะ เราทำงานกับคนที่เป็นแฟนคนอื่นเยอะแยะ ไม่ได้แปลว่าทำงานกับใครต้องเป็นแฟนกับคนนั้นด้วยเสมอนะคะ ถ้าเรามีความแข็งแกร่งในหัวใจมากพอ คุยกันเรื่องเหตุผล เอาเธอ เธอก็มีแฟนแล้ว แฟนเธอไม่ลำบากใจหรอ ที่เธอยังอยู่ในบ้านเดียวกับแฟนเก่า อ่ะ เราก็พูดแบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นเธอต้องขยับขยายนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะ จะมีปัญหา ฉันไม่อยากมีปัญหากับแฟนใหม่เธอ ก็บอกได้นะ แต่การที่น้องยังแบบ ก็ยังไปไหนไม่ได้ครับ ยังต้องทำงานด้วยกันอยู่ พี่รู้สึกมันเป็นข้ออ้างบางอย่างหรือเปล่า
ค่ะ พอหัวใจเรายังไปไหนไม่ได้นี่แหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปัญหามันอยู่ตรงนั้น ต้องหาที่จุดของปัญหาให้เจอก่อนนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องโทษโน่นโทษนี่ หรือรู้สึกว่าแบบยังต้องอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ต้องก็ได้ มีคนเลิกกันเยอะมากบนโลกใบนี้ธนากร
ค่ะ
ที่เขาเลิกกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันก็ได้นะ เนาะ หรือเลิกกันแล้วก็ทำงานด้วยกันได้เนาะแต่ว่าพอบอกว่า
ค่ะ
อืม ยังอยู่แล้วใช้ชีวิตตามปกติ มันไม่ปกติแล้วค่ะ เราต้องยอมรับความจริงว่าเราเลิกกันแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถใช้ชีวิตแบบปกติแบบสามีภรรยาได้ต่อไปนะคะ น้องมาค่ะ น้องมาบอกว่าพี่อ้อยพี่ฉอดคะ สามีเจ้าชู้มาก แต่เราก็อดทนเพื่อลูก แล้วก็ครอบครัว
อืม
มาได้ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว โอ้โห หนูทนมานานมาก
อุ๊ยนานมาก
เพราะหนูไม่มีพ่อและแม่ก็เพิ่งเสียไปเมื่อปีที่แล้ว แต่หนูอดทนมาโดยตลอดนะคะ กลัวว่าลูกๆจะขาดพ่อ มีลูกตั้งห้าคนแน่
อืม
แต่ที่ทำให้หนูลำบากใจมากที่สุดก็คือ หนูดูแลพ่อสามีด้วย ดูแลเขามา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว สามีมีพี่น้อง สิบ คน สามีเป็นคนที่ห้า
ค่ะ
พ่อเขามาอยู่กับเรา เพราะลูกคนอื่นรับไม่ได้เรื่องปากที่พูดไม่คิด พ่อเขาก็ดูถูกหนูทุกวัน เพราะเราไม่ใช่ศาสนาเดียวกับเขา เดิมทีพี่น้องเราจะมาบ้านก็ไม่ได้ เขาจะทำหน้าทำตาไม่ดีใส่ตลอด พูดไม่ดีด้วย ดูถูก สงสัยทุกอย่าง ญาติๆเราเอาผลไม้มาฝากก็หาว่าสกปรก
อืม
จะเดินไปไหนก็ไม่มีที่ไป เพราะบ้านที่อยู่ตอนนี้หนูกับสามี สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง แต่พ่อสามีเพียงแค่มาอาศัย แต่ทำเป็นใหญ่ในบ้าน อึดอัดใจเหลือเกินแล้วค่ะพี่ต้องทำยังไงดีคะ
โอ้โห อันนี้เป็นปัญหาที่ไม่ได้เกี่ยวกับเราสองคนนี่นะคะ เกี่ยวกับพ่อของสามี
แต่เดี๋ยวก่อนนะน้องม้า น้องม้าได้อดทนทุกอย่างมา ยี่สิบเจ็ด ปีอะ
โอ้โห
มันนานพอนะที่ทำให้คนที่หนูอยู่ด้วยเขาได้ใจ
เคยตัวไปแล้ว
เออ แล้วก็เลยคิดว่าไม่เห็นจำเป็นต้องแคร์หนูอะ
ใช่ค่ะ และอ๋อ จริงๆแล้วปัญหาของหนูคือสามีเจ้าชู้มาก แต่พอน้องบอกอดทนเพื่อลูก
อืม
อย่างที่บอกค่ะว่าเขาก็ชิลแล้วล่ะ เพราะว่าหนูอยู่ได้ ถ้าเกิดว่าหนูอยู่ไม่ได้เนี่ย คงทำอะไรสักอย่างไปแล้ว แต่ในเมื่อหนูทนมา ยี่สิบเจ็ด ปี จะให้เขามาหยุดเจ้าชู้เพื่อหนู พี่ว่าหวังยากแล้วแหละ แต่ปัญหาของหนูหลักๆดูเหมือนว่าหนูกำลังคุยถึงคุณพ่อสามี ซึ่งอ่ะก็ต้องยอมรับว่ามีอุปนิสัยบางอันที่ยากต่อการอยู่ด้วย แต่น้องคะ น้องเปลี่ยนพ่อสามีได้หรอ พี่ถามตรงๆ น้องเปลี่ยนไม่ได้หรอก และในเมื่อเขามาอยู่ตรงนี้ ปรึกษาสามี สามีก็คงบอกว่าก็พ่อไง เห็นปะ ทุกอย่างมันบีบบังคับให้มาจำเป็นจะต้องอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าจำเป็นจะต้องอยู่ตรงนี้ น้องมาก็ต้องหาวิธีการดีลกับพ่อสามียังไง ที่ทำให้เราไม่เดือดเนื้อร้อนใจมากไปกว่านี้ พอเราจะแบบว่าเอาผลไม้มาฝากก็หาว่าสกปรก งั้นไม่ต้องฝากค่ะ อ่ะพี่พูดตามตรง ใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่าเอามาฝากปั๊บ แล้วมันมีปัญหาวุ่นวายหนักหนาขนาดนั้น อ่ะ ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องฝาก อันต่อมาจะเดินเหินไปไหนไม่มีที่ไป แล้วก็คุณพ่อสามีก็แบบว่ามาอาศัยทำตัวเป็นใหญ่ในบ้าน เพราะเขาก็เชื่อว่าเขาคือพ่อของสามีหนูไง อืม มันมีคนที่คิดแบบนี้จริงๆนะคะ ที่รู้สึกว่า ก็ทำไมอ่ะ ก็ฉันเป็นพ่อสามีเธอเลยนะ ที่สำคัญคือสามีก็ไม่เห็นว่าเป็นปัญหาของเขา เพราะหนูดันทำได้ ทั้งหมดถ้าจะลองทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองบ้าง ลองคุยกันตรงๆดีไหมคะ ลองคุยกับสามี ไม่ได้เชิงตำหนินะ เพราะไม่รู้จะตำหนิยังไง จะตำหนิว่าเธอดูพ่อเธอสิ มันก็พ่อเขา เพียงแค่ว่าเธอเราจะรับมือกับปัญหานี้ยังไง ช่วยกันหน่อยได้ไหม คุยกันอย่างบวกๆนะคะ ไม่ได้พร้อมจะบวกนะคะ แกะแต่แบบส่งพลังบวกให้กันละกัน ช่วยกันแก้ปัญหานี้สักนิดนึงได้ไหม คุณพ่อแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คุณพ่อเข้าใจผิดคิดไปเองหรือเปล่าว่าเฮ้ยของที่เราเอามามันของสกปรกนะ แต่นั้นมันคือความเป็นความมีน้ำใจ แต่การพูดคุยกับสามีไม่ได้แปลว่าน้องต้องคาดหวังผลที่จะได้อย่างเลอเลิศนะคะ แค่อย่างน้อยปัญหานี้จะได้ไม่ได้เป็นปัญหาของหนูคนเดียว ช่วยกันรับมือก็ยังดี เธอรับมือกับพ่อสักนิดนึงเนาะ หรืออะไรยังไงเหล่านี้ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุขมากขึ้น แต่หนูจะไปเปลี่ยนพ่อของเขา พี่ว่ายาก เปลี่ยนสามีของหนูยังเปลี่ยนไม่ได้เลย นี่จะไปเปลี่ยนถึงขั้นพ่อเขาเนี่ยยาก แต่แค่ไม่ได้อยากบอกว่าน้องต้องอดทน อดทน อดทนนะ เราต้องอดทนอย่างเข้าใจด้วยค่ะ เพราะถ้าอดทนแบบแข็งอึด หนูจะแบบรู้สึกแบบ เฮ้ย ความอดทนจะระเบิดอยู่แล้วนะ แต่ถ้าหนูทำความอดทนอย่างเข้าใจก็คือผู้สูงอายุคือผู้สูงอายุค่ะ และเขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตเราแน่ๆ อืม
แต่บางครั้งยังไงก็ตามอะนะคะ ก็อยากให้น้องมารู้จักลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองบ้างอะ
ค่ะ
คือคำว่าสู้พี่ไม่ได้หมายความว่าหนูจะต้องไปทะเลาะวิวาทต่อยตีกับใครเนาะ แต่คำว่าสู้เพื่อตัวเองอาจจะหมายความว่าพูดบ้างเนาะพูด
ค่ะ อืม
พูดดีๆก็เป็นการต่อสู้อย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ปรึกษากันคุยกันกับสามีก็เป็นการต่อสู้แบบหนึ่ง เอ๊ะ เราจะทำยังไงกันดีคะที่เราจะหาวิธีในการอยู่ร่วมกันโดยที่เราไม่รู้สึกเครียดหรือต้องใช้ความอดทนมากจนเกินไป
อืม ค่ะ
คือพี่อยากให้มามีความสุขบ้างอะ เพราะฟังดูเหมือนแบบโอ้โหใช้ชีวิตมาด้วยความอดทนมาตลอดเลยอะ
ใช่
มันไม่ไหวนะน้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ บั่นทอนตัวเองเหลือเกินน่ะ
อืม
หรือไม่แน่นะ บางทีผู้สูงอายุอะค่ะ การเอาใจใส่หรือดูแลเขามากขึ้น ปะเหลาะเสียหน่อย อยู่กับผู้ใหญ่ให้เป็นน่ะค่ะ พ่อไปเที่ยวอาม่าไปกินอันนี้กันบ้างไหม หรืออะไรก็ตาม เพื่อทำให้เรามีความอบอุ่นซึ้งใจต่อกันและกันมากขึ้น เผื่อมันจะเป็นวิธีเล็ก ๆ ที่ทำให้การอยู่บ้านไม่ได้มีแต่การรบราฆ่าฟันและอยู่คนละข้างเสมอ
อืม
อืม
การทำความดี
ค่ะ
ก็เป็นวิธีการต่อสู้แบบนึงนะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
เนาะบางทีแบบว่าเอาเหรอคะ นี่หนูซื้อขนมมาฝากค่ะพ่อ
ค่ะ
มันสะอาดนะคะ อันเนี้ยมันไม่สกปรกเลยค่ะ
ใช่
มันแบบถูกแบบดูแลมาอย่างดี
ค่ะ
หรือผลไม้นี่ล้างแล้ว
อืม
ปอกแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ลองดูลองดู เพราะว่าอย่างที่บอกแต่อยากให้สู้นะ แต่สู้มันมีหลายวิธีจริงๆ โดยเฉพาะยิ่งการสู้เพื่อความสงบสุขในครอบครัวหรือความสงบสุขของจิตใจเรา
ค่ะ ใช่
บางทีมันก็ต้องมีกลยุทธ์หรือยุทธวิธีมากพอเหมือนกัน
ค่ะ หรือแม้แต่ลูก ๆ เราอะค่ะ ลูก ๆ เราก็หลานนะ หลานปู่
อืม
เฮ้ย หนู เอาใจปู่หน่อยลูก มันเป็นเทคนิค มันเป็นศิลปะแห่งการสื่อสารค่ะ ค่อย ๆ เรียนรู้ไป แต่ต้องบอกตัวเองก่อนนะว่า ไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราไปเสียทุกอย่างในเร็ววันนะคะ ค่อย ๆ ใช้เวลานะ อ่า มาที่แคทค่ะ แคทส่งมาบอกว่า สามีหนูเป็นนักการเมือง ตอนแรกเขาดีกับหนูมากนะคะ ไม่มีเรื่องนอกใจ แต่หลัง ๆ มาเวลาออกจากบ้าน กลับมามีคราบรอยรองพื้น รอยเครื่องสำอางมาตลอด พอถามก็ตอบว่า รอยอะไร ไม่มีมั่วละ แล้วก็หงุดหงิดใส่หนู เขาเจ้าชู้ค่ะ แต่หนูคิดว่าเขาจะหยุดอยู่ที่หนู สิ่งที่สำคัญของเขา เขาเคยมีลูกนะคะ เขาเลิกกับเมียเก่าเขา แล้วมาคบกับหนู จนกระทั่งหนูท้อง ก็เลยแต่งงานกัน หลังจากแต่งงานมีแต่ปัญหา เรื่องลูก เรื่องผู้หญิง บางครั้งหนูก็ถูกทำร้าย หนูทนได้ค่ะ แต่มาเมื่อวานเขาติดต่อกับเมียเก่าเขา แล้วนัดไปทำเรื่องอย่างว่า หนูเสียใจสุดๆ จะเลิกกับเขาก็สงสารลูก หนูอยากรู้ว่าหนูควรทำยังไงกับรักครั้งนี้ หนูจะทนหรือว่าหยุดแค่นี้ดี ตอนนี้ใจหนูมันบางเหลือเกินค่ะ พี่ๆช่วยหนูหน่อย
อืม
แคทคะ การที่เขาเป็นพ่อม่าย ลูกติด เราต้องใช้ความใจกว้างอยู่แล้วส่วนหนึ่ง แต่การนัดไปมีอะไรกับภรรยาเก่า
ภรรยาเก่า อืม
เป็นเรื่องรับไม่ได้หรอกค่ะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนรับได้ แต่แค่ต้องยอมรับเสียอย่างหนึ่งนะคะว่า มันไม่ใช่คำตอบแค่จะทนอยู่ หรือหยุดแค่นี้ จะทนอยู่ก็ต้องมีการปรับตัวซึ่งกันและกันค่ะ ไม่ได้ให้หนูหลับตาแล้วก้มหน้าก้มตา ทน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  ทั้งที่เห็นอยู่ทุกวันว่าเขานอกใจหนูอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าหนูบอกว่าจะหยุดแค่นี้ หนูก็บอกแล้วไงคะว่าหนูหยุดไม่ได้จริงหรอก เพราะหนูสงสารลูก แต่การสงสารลูกก็ต้องคิดทีละอย่างเหมือนกัน สงสารลูก แล้วลูกมีความสุขจริงไหมกับการเห็นพ่อและแม่มีปัญหากันตลอด อันนั้นเรื่องหนึ่ง อันต่อมาถ้าจะอยู่ต่อ เคยจับมือคุยกันไหมว่า ตกลงการอยู่ต่อของเราจะอยู่ต่อกันแบบไหน ไม่ได้ชวนทะเลาะ ไม่ได้อะไรทั้งสิ้น แค่ขอความร่วมมือในการทำให้บ้านสงบสุข บางคนเขามีการคุยกันถึงขนาดนี้เลยนะคะ จะมีใครก็ได้ แต่ขออย่าให้คนเหล่านั้นมาสร้างปัญหาในบ้านก็มี
อืม
นะคะเพราะดูเปลี่ยนเขายากจัง
ค่ะ ใช่ แต่บังเอิญแคทก็มีความโลกสวยประมาณหนึ่งเนาะ
ค่ะ
คือแบบ อืม เขาเจ้าชู้ค่ะ แต่หนูว่าเขาต้องหยุดที่หนูแน่เลย
อืม
เอาอะไรมาคิดล่ะคะว่าผู้ชายเจ้าชู้คนหนึ่งจะต้องมาหยุดที่ใคร
ค่ะ
คนเจ้าชู้ก็คือคนเจ้าชู้เนาะ ถามว่าเขามีแบบลูกมีเมียมาแล้ว แล้วพอถึงวันหนึ่งเขาอาจจะย้อนกลับไปหาเมียเก่าก็ด้วยความเจ้าชู้ของเขาอีกนั่นแหละ
อืม
เนาะ แต่ที่สำคัญค่ะเรื่องการถูกทำร้าย หนูบอกหนูทนได้ พี่ไม่อยากให้หนูทนนะ
อืม
ไม่มีใครควรค่าต่อการแบบต้องอดทนถูกคนทำร้ายอะ
ค่ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นหนูควรจะต้องปกป้องตัวเองด้วยนะคะแคท คือตอนนี้ก่อนอื่นน่ะ ถ้าหนูจะแก้ปัญหาอะไรใดๆ มันไม่ได้การตัดสินใจแค่ว่าจะทนหรือจะหยุด แต่พี่รู้สึกว่ามันเป็นการปรับ mindset หรือวิธีคิดของหนูก่อนมากกว่า ถ้าหนูยังไม่ได้ปรับวิธีคิดของตัวเอง แล้วก็จะมีความคิดอะไรแบบนี้อยู่ในหัว
อืม
หนูก็จะวิ่งวนอยู่กับความชุลมุนวุ่นวายและแก้ปัญหาไม่ได้แบบนี้ต่อไป เนาะ หนูมีสามีเจ้าชู้ หนูมีสามีที่ย้อนกลับไปหาภรรยาเก่า หนูมีสามีที่ทำร้าย
อืม
แปลว่าหนูควรจะอยู่ต่อกับเขาหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่เราต้องยอมรับเผชิญหน้ากับความเป็นจริงและคิด
ค่ะ
สิ่งที่หนูบอกว่าหนูสงสารลูกหนูเลิกกับเขาไม่ได้ ก็อย่างพี่อ้อยบอก
อืม
ลูกมีความสุขจริงหรือเปล่าคะกับการที่พ่อกับแม่อยู่กันในสภาพแบบนี้
ค่ะ อืม
เนาะ หรือถ้าสงสารลูกจริงๆ แปลว่าหนูต้องทนได้ทุกอย่างเลยนะ
ค่ะ
หนูต้องอยู่แบบทนได้ นั่นคือคำตอบสุดท้ายหรือเหตุผลในการต้องทน เพราะฉะนั้นหนูก็จะไม่มีคำถามกับพี่ว่าหนูควรจะทนหรือหยุดแค่นี้คะ
อืม
เพราะหนูรู้ไงว่าหนูต้องทนค่ะเพื่อลูก หนูก็ต้องทนเจ็บต่อไปแบบนี้เพื่อลูกหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่หนูจะตัดสินใจอะไรก็ตาม หนูต้องยอมรับความเป็นจริงและปรับวิธีคิดของตัวเองก่อน การแก้ปัญหามันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าหนูกำลังพยายามจะคิดวนอะไรต่างๆ เพื่อที่จะไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆ แล้วหนูก็จะวนแบบนี้ไปอีก พี่เชื่อว่าหนูจะวนแบบนี้ไปอีกนานเลยทีเดียวแหละ
ค่ะและด้วยความรุนแรงใดๆก็ตามมันมักจะไม่น้อยลง วันนี้หนูทนได้ อ๋อทนได้ใช่ไหมได้จ้ะ
มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้องค่ะ
ว่าแค่นี้ทนได้เหรอ มันก็จะหนักขึ้นไปอีก
อืม
หนักขึ้นไปอีก
ใช่ และลูกเห็นแบบนี้ทุกวันยังย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราคือครูที่ดีที่สุดของลูกอยากให้ลูกเราเติบโตไปด้วยความรุนแรงแบบนี้หรอการที่แม่ทนได้แปลว่าแม่ก็เพิกเฉยต่อความรุนแรงเช่นเดียวกันและนั่นคือส่วนหนึ่งที่เรายอมให้ลูกได้เสพความรุนแรงแบบนี้ทุกๆวันในบ้านนะคะบางทีมันไม่ได้คิดแค่เรากับสามีแต่มันคือสิ่งที่ทำให้ลูกๆเห็นด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าไอ้ความเจ็บปวดเข้าใจค่ะว่ามีคนหลายคนที่ปักหลักเลยว่ามีความรักที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์แต่ไม่รู้สิก็ต้องมีความสุขบ้างตามสมควรถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าพร้อมค่ะฉันเข้าสู่โหมดความรักที่ต้องยอมรับมือกับความทุกข์ตอนนั้นน่ะเรากำลังใจร้ายกับตัวเองอยู่นะคะนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะเลยมีอีกหนึ่งพอดแคสต์คือพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์อันนั้นไม่ได้มีแต่เสียงพี่อ้อยพี่ฉอดแต่ว่าจะมีเสียงของเจ้าของเรื่องมานั่งคุยกันด้วยลองเข้าไป
ค่ะ
search ได้นะคะใน Apple Podcast หรือในแอป Podcast ที่เรามีกันอยู่ search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์ค่ะและเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ